วันนี้ก็อยากขอย้อนพูดถึงหัวใจในการเจริญสมถะภาวนาหรือวิปัสนาภาวนาเมื่อฟังแล้วก็จำกันไว้ด้วยตามธรรมดาพระพุทธเจ้าท่านพูดใหม่ซ้ำเมื่อก่อนตามแนวพระพุทธเจ้ามีคำว่าขาตาดูตาขาคาตาตถาคตรเป็นเพียงพูดบอก ไม่ใช่ไปยกยอปอบปั้นให้ใครได้ทานสมาบัตินีการปฏิบัติจะให้ได้ดีในเขตของพระพุทธศาสนาเรามีความจําเป็นอย่างยิ่งต้องปฏิบัติตามกระแสพระธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จเสด็สัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามและแนะนำว่าไม่สมควร สิ่งนั้นเราต้องเวทในเบ้นเด็ขาดเอาสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงสนับสนุนสิ่งนั้นต้องทำด้วยชีวิตยพยายามทำในจิตใจที่แท้จริงนี่การเจริญนึกปฏิบัติความดีในพระพุทธศาสนาเพื่อมาผลที่บรรดาต่พุทธศาสนิกชนจะมีความเข้าใจผิดกัอยู่มาก ว่าการปฏิบัติด้วยการเครียดเป็นของดีนี่เราก็ต้องหันไปดูพระธรรมเทศนาพร,ระองค์สมเด็จพระธระมะรม,รมสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จัดว่าเป็นปรธรมเทศนาที่แสดงกับท่านปัญญวคีหรือสีเั้งห้ามีท่าญนญาโกทยะเป็นต้น ในสมัยมืองค์สมเด็จพระทศกุลบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆเวลานั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรสร้างใจมาที่โตรดบรรดาบรรพุทธบริษัททั้งห้ามีหัวใจแหงการแสดงพระธรรมเทศนาเวลานั้นมีอยู่สามอย่างด้วยกัน คือหนึ่งอัตะคิรวธฐานิโยโสองกามสุขานิการนิโยกสามัติมาปฏิปทานี่สามอย่งางรบเวลานั้นเป็เวลาเชื่อมระหว่างพุทธศาสนากับศาสนาพราหมณ์เดิมทีพราหมณ์ชอบปฏิบัติตัวในด้านอัตคิรวธฐานิโยโมีการทรมานตัวบ้าง นั่งไม่กินข้าวบ้างกินข้าวเวลาเดียวบ้างกินข้าวจะเฉพาะบ้านที่ก็ให้บ้านเดียวบ้างกินข้าวจะเพียงเล็กน้อยบ้างไม่ยอมนอนบ้างมีการทรมานกายมีการอดข้าวบ้างอย่างนี้เป็นตน้นรามเขาชอบทรมานตนวิธีนี้องค์สมเด็จพระสุตสลบ,บรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยที่ ออกแสวงหาพินิเสรกรลมใหม่ๆองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ลองเหมือนกันเพราะว่าสมัยนั้นเขาถือว่าดีองค์สมเด็จพระิินสีก็ทำทำมาสิ้นเวลาหกปีจยร่างกายสูกผอมมากเดินส่วนล้มนลมมือลูกร่างกายรู้สึกว่าหนังมันหลุดเอผดมันหลุดมาตามมือแสดงว่าเลือดานนี้เยเลี้ยง มันก็ไม่สําเร็จผลต่อมาองค์สมเด็จพระทศกุลอาศัยที่มีบารมีแก่กล้าเต็มบริบูรณ์เจ้งมีอารมณ์เกิดขึ้นทางใจว่าการบรรลุผลถึงจะไม่ใขว่านในทางส่วนอาตากิอมรฐานิยคคือการทรมานตนองค์สมเด็จพระทศกุลเจ้ในทรงสันพระกรยาหารมีกําลังดีแล้ว อง์สมเด็จพระบัณฑิแก้วเจริญญา,าคาที่พระเวายแปลกำปูลงข้างต้นโคท่านนั่งอันหลังพิงต้นพลโคหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทรงอดิฐานใจว่าถ้าเราไม่สําเร็จสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเลือดเ,ดเลือดเลือก็เราจะเหือดแห้งไปก็าตามทีหรือว่าชีวิตนี้จะสิ้นไปเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ เป็นอันว่าวันนั้นเององค์สมเด็จพระจินสีบริมสาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณนี่ในวันนั้นคือวันกลางเดือนแปดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญญวคชีงคงสมเด็จพระจินสียังได้มีพระพุทธดีกาว่าดูกนท่านทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างเราปรารถนามรควงยาเข้าไปแต่ต้องคือหนึ่งอัจจะกิรมาฐานุโยกการปฏิบัติตนด้วยความลำบากมีการเส่งเสียดมีการทรมานกายนี่ก็สแสดงเห็นว่าเวลานี้เราก็นิยมกันมากสำหรับนักปฏิบัติที่ชอบผิดใจ คือชอบนั่งกันนานๆนานทรมานเป็นชั่วโมงๆถือว่าเป็นการดีอันนี้ผิดเป็นอันว่าการทรมานกายนิอง์คสมเด็จพระจอมไตรบรมาศาสนาถือว่าผิดไม่ใช่ทางบรรล,ลุมรรคผลมันเครียดเกินไปอันนี้ส่วนสุดเบื้องต่ำมีอย่างหนึ่งก็คือการมาสุขานิการนุโยก เวลาที่เรานั่งภาวนาไปคนนึกอยากจะถึงนั่นอยากจะถึงนีอนงงน่อยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้ไอตัวอยากนั่นมันเป็นตัญหาคือเป็นกิเลสแล้วทำไมเราจรึงไปอยากกันเนี่ยการทงอย่างในองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสนาทรงให้ละเสียอย่าเข้าไปแตะต้อง ส่วนที่สมควรเป็นการบรรลุมรคผลได้จริงๆก็คือมัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติตนพอดีพอควรนั่งมันเมื่อยก็นอนนอนไม่สบายก็ยืนยืนไม่สนัดก็เดินให้ได้ทั้งอริยาบททั้งสี่เอาแต่พอดีพอควรไม่เกินพอดีเกินไปได้ทำจิตใจให้ตรงเฉพาะต่ออารมณ์ที่เราต้องการ นี่อย่างนี้ก็เรียกวัชฌิม,มาปฏิบัติที่นักปฏิบัติจะต้องพยายามปฏิบัติให้ตรงสายจริงๆไม่โกดใหญ่แล้วต่อไปแล้วก็หันเข้าไปดูในอุทุมพริกาสูตรเร่องพรทน่องค์สมเด็จแรที่พระอะไรพระเทวทัตข,ขอต่อพระพุทธเจ้า มีส่วนนี้เป็นอุปเลสหลายอย่างด้วยกันที่นักปฏิบัติในสมัยปัจจุบันมีความต้องการแล้วไม่ก็จะไปได้อะไรจะมีความเห็นว่าการกินข้าวคนเดียวการไม่กินเนื้อสัตว์เลยเป็นของเป็นการบรรลุมรรคผลแล้วก็ดูองค์สมเด็จพระทศกุลสมัยนั้นพระมาพระเทวทัตขอพรตอพระพุทธเจ้า ว่าพระที่อยู่ป่าจงอยู่ป่าอย่าเข้าบ้านพระที่อยู่ในบ้านจงอย่าออกป่าในเฉพาะอย่างยิ่งพระทั้งหลายจงอย่าฉันเนื้อสัตว์ก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านให้ทําบาปเมืา่อชาวช้านอยากจะทําบุญก็เนื้อสัตว์ถวายอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสันดาหไม่ยอมปฏิบัติตาม พระน,นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอัตตกกินามนานุโยกเพราะว่าถ้าชาวบ้านเขากินเนื้อสัตว์พระไม่กินเนื้อสัตว์ชาวบ้านก็เกิดความลําบากจะต้องทําอาหารเป็นสองรยการและอีกประการหนึ่งพระเองก็จะมีความลําบากลําบากด,ด้วยอาหารเพราะชาวบ้านเขาไม่มีจะให้ อันนี้การบริโภคอาหารองค์สมเด็จพระจอมไตรมีระเบียบอยู่แล้วจะเป็นอาหารประเภทไหนก็ตามต้เว้นไว้จากทาบที่พระมินัยบังคับอาหารที่เป็นโทษกับร่างกายก่อนที่จะฉันอาหารองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาเป็นอาหารีปฏิกูหรือสัญญาพิจารณาว่าอาหารนี่มันเป็นพื้นฐานมาจากความสุขปงบ พืชพันธัญญาหายก็สุปกปรกเนือน้อใสก็สุปกปรกนี่เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายของเราก็สปกปรกเจ้าอะไรมาสะอาดนี่ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีมีสภาพน่าเกลียดแต่ว่าเรากินไปเพีย,ยงอัตภาพไปเป็นไปเท่านั้นเราจะไม่เมาชีวิตเราจะไม่เมาในร่างกายเราจะไม่ติดเท้าตางหาร นีระเบียบนี้องค์สมเด็จพระวิธรราม,มานันมีอยู่แล้วนี่สำหรับในอุทุมบริการสูตรองค์สมเด็จพระบาทชีพแก้วทรงจัดทั้งอุปกรลตหลายประการรวมแล้วสี่สิบระการโดยกันกวา่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเจ้าจงอย่าคิดว่าปคนอื่นเขาโลภในอาหาร อย่าท่านลงตนว่าเป็นบุคคลดีเป็นคนกินน้อยบริโภคน้อยบุคคลนั้นกินมากบริโภคมากบุคคลนั้นเป็นผู้ไม่เลือกอาหารอย่างนี้เป็นตน้นนี่เป็นอันว่าการปฏิบัติภายนอกที่องค์สมเด็จประทศพลบ,บรมศา,ามสัาไม่ได้ทรงสรรเสริญเพราะไม่มีทางบรรลุมรรคผล ที่ทางที่จะบรรลุมรรคผลมันมีอยู่เฉพาะอยู่ที่ใจเท่านั้นทำตัวให้สบายเราไปทางไหนเข้ากับสังคมนั้นเขาได้ถ้าว่าเราปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เหมือนกับสังคมนั้นก็จะเกิดการถนงตัวเป็นกิเลสไป ว่สมาคมนั้นสู้เราไม่ได้สมาคมนี้สู้เราไม่ได้สมาคมนั้นดีกว่าเราสมาคมนี้ดีกว่าเราเร็วกว่าเรากลายเป็นมานะขีตัวทิ้งตนไปนี่เป็นอารมณ์คู่ไปกินเลย <c oughs> ใช่ไม่ได้นี่ตูองสมเนตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรหันเป็นจํานวนมากที่บรรลุมารผล อ,องสมเด็จพระทุกขนไม่เคยสั่งให้ระงับนั่นระงับนี่นอกจากการปกติการฉันพระตาหันให้เป็นไปตามระเบียบที่ชาวบ้านเขานำมาจะไยเท่าที่มันมีเขามีมาแค่นี้เราไม่เลือกอย่างโน,น้นรือว่ายังอัตภาพาให้เป็นไปมีเขาให้มากก็กินมากให้น้อยก็กินน้อยจะให้มากกินมากเกินไปเราไม่ได้ การบริโภคอาหารนี่เป็นไปตามมัตติโคเชนีมาตนจนตนยายการนุ่นจับประมาณกินอาหารไม่มากไป่ไม่มากไม่น้อยเกินไปเอาตามสมควรและไม่นั่งเพ่งโทษบุคคลอื่นนี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งในเอียงนั้นอันหนึ่งต้องทาใจเข้าในจุดจืดหนึ่งหยุดสงบสมบัยความเราเพ่งเล็งกิตของเราแต่ตูวเดียว ตามบะบาลีว่าตนาโจทยะยตาหนังจงเตือนตนได้ตนเองไว้เสมอว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนม่ายังไงให้เราปฏิบัติห้ามวบแบบไหนไม่ให้เราทำนี่อันนี้ต้องปฏิบัติให้เคร่งครัดไม่ใช่จะเว็นิกเอาตามอารมณ์ที่ชาวบ้านเขาทำกันไอ้ชาวบ้านเขาทำในชาวบ้านไม่ใช่พระพุทธเจ้า นี่ถ้าคนนั้นเขาดีจริง,รงๆเขาก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าที่เขาสร้างแบบแสงขึ้นมาหักล้างคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเป็นพุทธสาวกปฏิบัติตามไม่ได้ถ้ืเขียนปฏิบัติตามเราก็ไม่มีมรรคผลใดๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเขาไข้ไข้คาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนี่สําหรับอารมณ์ทางใจ อารมณ์ทางใจก็มีว่าอันดับแรกองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัดาให้พิจารณาแต่จิตของตัวเท่านั้นจริยาของบุคคลอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างที่เรียกว่าขาตารูตถขาก็ตาตาก็จะเป็นแต่เพียงพูดบอกอตา,าตานาโจสยับตาหนังโนเตือนตนในตนเองเตือนไว้ว่าพระพุทธเจ้าสอนเราไว้แบบไหนเราทำตามนั้น พระพุทธเจ้าห้ามแบบไหนเราเว้นตามนั้นนี่เป็นประการที่เราจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด <c> ใ <oughs> นวิติปฏิบัติเกีจิตเข้าทิ้งฌานหรือมิปัสสนาอย่างขั้นดีจงจำไม่ว่าสมถะคือแปลอุบายเป็นเครื่องสงบใจ <c oughs> สมถะภาวนาไม่ใช่อุบายเป็นเครื่องเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นเปรตเห็นสวรรค์เห็นภาพต่งตางๆไม่ใช่อย่างนั้น จำทำแปลให้ดีแล้วมาถาแปลรูปใบเป็นเสื้อสงบใจทำใจให้สงบจิตอารมณ์ภายนอกยึดถืออารมณ์ภายในเดียวที่เราตั้งใจไว้อันดับแรกองสมเด็จพระจอมไตรให้ระงับความคิดที่จะไปนั่งเพ่งเล็งเบ้าบ่ายว่าคนนั้นดีคนนี้เลวดูใจเราจะเพาะถนั้น่าใจของเรามันดีหรือว่าใจของเรามันเลวใช้สติสมัมปชัญญะโคุม รายการที่สองให้มีศินบริสุทธิ์โดยการที่สามระงับนิวรห้าประการได้ทุขนะนิวรห้าคือระงับจากความปรารถนาในกามารมณ์คือรูปสวยเสียงเพราะรสอร่อยกลิ่นหอมสัมผัสที่เราต้องการอารมณ์เกิดกลุ่บริกามารมณ์อันนี้ต้องระงับได้ทันทีทันใดและก็เสมอ ข้อ,อดีสองนัง,งับจากความโกรธความพยายามบข้อ,อดีสามนัง,งับจากความ่วงเหนาเหาเหานอนข้อ,อดีสี่อย่างวันนี้ได้ยินเสียงแววแววเข้ามาเราต้องไม่สนใจในเสียงแล้วถ้าจักกูรูจะจิตไม่ฟุ้งซ่านไปตามเสียงแล้วก็ไม่ลำคาญตามเสียงจับองภาวนาและพิจารณาตามอัยาริยใให้ทรงอยู่ ข้อดี่ห้าไม่สงสัยในคาําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกจากนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าให้ทรงต้มมารีหารสี่ือมีเมตตาเป็นปกติคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดทั่วโลกทำใจสบาย ประการีสองกรุณาเรามีความุกสารจะทรงเคาะคนสัตว์ให้มีความสุขต่งกําลังที่เราจะทําได้ข้อที่สามมุุตามีจิตอ,อ,อ่อนโยนไม่ฉาดที่ยาใครพอยินดีเมื่พบคนหนึ่งได้ดีข้อที่สี่เบื้าบางเฉยไว้อย่างเสียงเขาเปิดขยายเสียงกวันนี้ในเขาผูกฟองกัน เราก็ต้องใช้เสียงวเราบนลมเป็นเรื่องของเขางานการการทําสมาธิจิตเป็นเรื่องของเรานี่หลักใหญ่ในการเจริญพระกรรมาฐานมีเท่านี้ถ้าว่าเราทรงอารมณ์ได้ตามนี้แล้วคือไม่ฝ่าฝืนธรรมตังตัดเตือนเขาองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วแล้วก็ปฏิบัติตามคําสอนปั้นเี้ยวเมื่อก็ใดทางสมาบัติเอาวันนี้เราลองสอบใจกัน ออนนี้ดีมากเพราะว่ามีเสียงอะไรเสียงเข้ามารบกวนนี่ดีไม่ใช่ของไม่ดีอันดับแรกเรา่าพยายามจับลมให้ใจเขาออกพอลมให้ใจเขาออกเนี่ะงรับอาร,รมณ์พุ่งสร้างของจิตล้วใจเข้ารู้อยู่หายใจเขา้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกแล้วนับกันได้หายใจเขา้าหายใจออกนับเป็นหนึ่งมาลองนับมาดูที่จะได้ส่า่ นับไปแค่สิบรอบคู่ถึงสิบคู่แล้วก็ขึ้นตนใหม่ดูช่วงเวลาสามสิบนาทีนี้เราจะแพ้เสียงหรือว่าเราจะชนะเสียงถ้าหูเราได้ยินเสียงชันถนัดรู้เขาร้องเพลงทุกอย่างต่้่วใจไว้รำคาญอันนี้ที่ว่าจิตของเราเป็นปฐมฌิชานนี่ถ้าว่าเสียงเบาลงอารมณ์แช่มชื่นขาดคำบาวนาขาดไปอันนี้ที่ว่าเป็นฌานีสอง นี่ถ้ารมขคงนราลมใหายใจก็ออกรู้สึกว่าแผ่วเบาลมมากอาการตึงแข็งร่างกายเหมือนเครียดหูดียินเสียงแววๆน,น้อยจิตทรงสมาธิได้ดีอันนี้เป็นฌานดีสามในขณะใด,ดถ้าภาวนาไปพกกุจารนาไปบังเอิญหูไม่ด้ยินเสียงเลยดิ่เ่าเคาลิกไปแล้วใจสบายโปรออันนี้เป็นฌานดีสี่ 4. นี่เป็นเครื่องวัดสําหรับวันนี้ว่าการเราจะเริยนสมาธิกันมาตั้งนานแล้วนี่มีผลเป็นแบบการใดเอาละต่อเทนี้ไปข้ามบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงลำดงจิตให้มัน่นกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัจยาสายเจิงกว่าจะดีอย่าุ่ยานบอกหุบกบอกหมดเวลาลอ,นนองซ้อมใจดูนะ ว่าสมาธิเราฝึกนมานมีผลหรือไม่มีผลนังงี้มันดีมากเป็นการซ้อมไปในตัวเร็จ